คือเรามาถึงกันตั้งแต่สี่โมงครึ่งครับ มันเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันก็คือ เรา ผิดพลาดบางอย่างทริปนี้มันต้องวางแผนทุกอย่างใหม่หมด คือเขาเรียกง่ายๆว่าคือทริปเราพังทลายตั้งแต่วันแรกเลย เดินทางมากันถึงที่โอซาก้าแล้วนะครับ เรานอนกันที่สิบนาทีจากสนามบินคันไซนะครับ ไม่รู้จะเหลาหรือไม่เหลาดีเรื่องนี้ พูดแล้วก็ คือเรามาถึงกันตั้งแต่สี่โมงครึ่งครับ ถึงสนามบินแล้วก็เราทำการจองรถเอาไว้ ไม่ระบุนะครับว่าที่ไหนแต่ว่ารู้แค่ว่ามันเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันก็คือ เรา ผิดพลาดบางอย่างเรื่องเอกสารอะไรเงี้ยทำให้เราไม่สามารถเช่ารถได้สิบสิบวันวันนะครับ สิบสิบวันวันนะครับ ที่ญี่ปุ่นทริปนี้ของเยอะมาก นี่ของ รองเท้าเพิ่งถอดไป ที่เห็นอยู่นั้นขาภรรยาผม พักอยู่ของก็เยอะมากกระเป๋าใหญ่นี่สองใบนะครับรถลูกอีกเนี่ยกระเป๋ากล้องอีกกะว่ามาถ่ายเต็มที่เลยเราแพ็คของมาประดุจดังว่ามีรถยนต์ส่วนตัวใช้ ฝันนี่คือแบบว่ามาถึงเช่ารถปุ๊บอ้าวขับเที่ยวเลยนะครับเหมือนแบบว่าทุกๆทริปที่เราไปกันนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าทริปนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นทริปนี้มันต้องวางแผนทุกอย่างใหม่หมดคือเขาเรียกง่ายๆว่าคือทริปเราพังทลายตั้งแต่วันแรกเลย ปกติเราจะขับรถเที่ยวเนาะแต่รอบนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเที่ยวยังไง แต่เราก็จะไปเที่ยวเหมือนเดิม <laughs> มันมีบอกว่าถ้าคิดไม่ออกก็ไม่ต้องคิดนอนไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าเออเราจะเดินทางไปยังไงมาถึงก็พักก่อนละกัน
ตอนนี้มีก็กำลังหาข้อมูลชินคันเซ็นค่ะทุกคน เพราะว่าเราตัดสินใจกันแล้วว่า เดี๋ยวเราจะเดินทางจากจุดนี้นะคะ ไปชิซูโอกะกันค่ะ นี่ก็จะมีเว็บไซต์ข้อมูลชินคันเซ็นนะคะ เดี๋ยวมีจะลองดูว่า พรุ่งนี้มีรอบกี่โมงบ้าง เราจะได้วางแผนว่าจะออกจากโรงแรมกี่โมง แล้วก็ จากนี่เราจะไปขึ้นชินคันเซ็น ขึ้นชินคันเซ็นที่จะไปเมืองอื่นนะคะ เราต้องไปขึ้นที่ชินโอซาก้า ชินโอซาก้าก็คืออยู่ในเมืองนะคะ จากนี่ก็ ไกลอยู่นิดนึงเหมือนกัน ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน
นี่ยังไม่นอนนะครับ เมื่อกี้หลอกนะครับ บอกว่าจะนอนเพราะว่าเราเราเพิ่งนึกกันออกว่าเราอยากจะไปชิซุโอกะกันไปฉลองวันเกิดมามีนะครับครบ ยี่สิบแปด ปีนี่ไงพูดดีมีรางวัล
ยังไม่สามสิบเลย
ใช่ครับผม
จะสามสิบแล้วอีกสองปีจะสาม
ใช่นี่คือของขวัญวิลินที่ให้มามีนะที่ซื้อมา
อีกสองปีจะสามสิบแล้วทุกคน
ของขวัญที่วิลินมีให้มามีคืออะไรครับป้าขอดูหน่อย อ๋อโว
กระตาละ
้ตุ๊กตาตัวนี้ที่แม่ซื้อให้ ป๊าป๊าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวให้มามีนะครับ ช่วยดูเรื่องการเดินทางนะครับ เราคิดว่าเราน่าจะไปรถไฟเนาะ
อืมชินคันเซ็น
ก็จะเป็นการเดินทางรูปแบบใหม่ของ Weircation นะครับ ก็คือไม่รู้ว่าจะไปยังไง แต่ว่าจะหาทางไปให้ได้ เราไม่ย่อท้อครับ โอเค งั้นฝากมามีดูว่าเราจะไปรถไฟยังไงบ้างเนาะ เอาแบบว่าที่พวกเราไปกันได้สามคน
อืม ใช่มิจะพยายามจอง ตารางรถไฟให้หลวมๆมากที่สุด เพราะ
อืม
เรามีอุปสรรคในการเดินทางเยอะมาก
กระเป๋าเราเยอะ
ใช่คือเราอุปสรรคเยอะมากทุกคนคือกระเป๋าเราเยอะจริงๆ คือเราจัดกระเป๋าเพราะว่าเราคิดว่าเราจะขับรถ <laughs> แล้วก็เรามีเด็กเล็กด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือใช่เวลาเราทำอะไรเราต้องเผื่อเวลาขึ้นเยอะๆเลย เพราะว่าใครจะไปรู้ว่าเรากำลังจะไปนี้ปุ๊บอยู่ดีคุณนพลักษ์อ๋ออ๋อเข้าห้องน้ำอ่าเนี่ยเราก็ต้องเผื่อเวลาดังนั้นเนี่ยหรือว่าอยู่ดีหิวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เผื่อเวลากันเจอมีคนจะบัตรแล้วทุกคนไปไหนกันคะเฮียเฮียพาทุกคนไป vending machine
อ๋อโอเคครับเอ่ออยากให้มาดูที่พักเหรอ
อยากไปกดอะไร <laughs> เออมีชอบตรง front มากเลยอะ
เออ อ่ะก่อนนอน นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู
พาทัวร์โรงแรมได้วันหนึ่งเลย
ทัวร์โรงแรมนะครับ ว่าโรงแรมที่เราพักคืนแรกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างไปจริงๆหิวแหละไม่มีอะไร นะครับ โรงแรมที่มี vending machine นะครับ มี vending machine นะเออมีตู้กดขนม ที่สำคัญก็คือถ้าขากลับก่อนที่จะกลับขึ้นสนามบินคันไซนะครับ ก็เอาเสื้อผ้ามาซักได้ จะบอกที่ชอบที่สุดที่ ที่นี่ที่พอจะฮิวใจได้นะครับ ก็คือ front ของที่นี่น่ารักมาก ทุกอย่างจะเป็นแบบไม่ใช้ มนุษย์ทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้ป๊าป๊า หิวครับ <laughs> ก็เลยว่าจะไปหาอะไรกินหน่อย โอ้ตื่นเต้น นี่ขอสารภาพความในใจนะครับมัมมี่กับลูกไม่อยู่ คือรู้สึกเฟลมาก กลัวว่าจะพาเขามาลำบาก เพราะว่าปกติเราก็เช่ารถเที่ยวกันใช่ไหม มันก็ไม่ได้ลำบากมาก แล้วก็มีแขนมีขารถก็เหมือนแขนขาเรา คอยช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารอบนี้มันมันมันไม่ใช่อย่างนั้น รอบนี้มันเหมือนกับว่ามันมันมันลำบาก แต่ผมรู้สึกดีนิดนึงที่ที่เหมือนลูกกับคุณวิกกี้เขาสนุกอะ เขารู้สึกว่าเอออุปสรรคมันคืออะไรที่มันทำให้มีรสชาติของชีวิต มันมันทำให้เราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาเนาะ มันก็ทำให้เราโล่งใจไปเปลาะหนึ่งว่าโอเค เราเป็นครอบครัวแล้ว ถ้ามันมีอะไรที่แบบเป็นอุปสรรคเข้ามาแล้วก็แล้วก็ช่วยกันคิดนะครับ โอเคครับก็หาอะไรกิน <laughs> หิวหิวใจนะฮะศัพท์วัยรุ่นนะฮะต้องหาอะไรหิวใจมามีบอกว่าอยากกินเครื่องดื่มอยากกินน้ำส้มนะครับที่นี่ก็จะมีเครื่องทำน้ำแข็งด้วยแต่พอเห็นเครื่องนี้พ่อไม่ไม่นึกถึงน้ำส้มเลยนะพ่อนึกถึงเครื่องดื่มอย่างอื่นมากกว่านะฮะโอเคอ่ะไปเราตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นฟรอนต์นะครับเป็นเป็นอย่างนี้ทุกคนคนต้อนรับเรา
Please confirm your reservation.
พนักงานเราเป็นไดโนเสาร์นะครับเขาก็ใช้คีย์การ์ดไปแล้วก็ไปกดของกินกันนะครับชิวๆสรุปการเดินทางพรุ่งนี้ของเราก็เดี๋ยวรอให้มัมมี่สรุปให้ฟังแล้วกันครับว่าเราจะเดินทางกันยังไงตอนนี้พ่อๆก็หิวแล้วเดี๋ยวไปกดน้ำส้มน้ำแข็งให้มัมมี่แล้วก็เดี๋ยวหาบะหมี่กึ่งสำเร็จง่ายๆกินแต่ตอนนี้มัมมี่ก็กำลังคร่ำเคร่งกับการหา
ค่ะเส้นทางที่สะดวกสบายและก็รวดเร็วที่สุด
สรุปเห็นบอกว่ามันไม่ง่ายเลยอ่ะ
มันไม่ง่าย เพราะว่าถ้ารถไฟมันไปหลายต่อแล้วของเราเยอะมากทุกคน คือตอนนี้มันพยายามจะเดินทางยังไงก็ได้ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะพยายามแบบว่ารูทในการที่จะต้องเดินทางค่ะ ไม่แบบสลับไปสลับมาเยอะๆอะไรเงี้ย เพราะว่าป๊าป๊ากระเป๋าเยอะ
อืม
เข็นเหนื่อยแน่ๆเลย ใช่ ก็พยายามแบบอะไรก็ได้ที่เป็น direct ดีที่สุด ช้อยหนึ่งก็คือนั่นแหละชิน
ดูสิครับ เยอะมากตอนนี้แบบ
ชินโอซาก้าเข้าชิซูโอกะเพราะว่าค่าแท็กซี่ทั้งหมด
ครับผม
สองหมื่นห้าพัน เยนค่ะทุกคน
คือถ้าถ้าราคาแพงเมื่อไหร่ผมไหวเมื่อนั้นน่ะผมลากกระเป๋าเท่าไหร่ก็ได้พยายามพาลูกนอนแล้วยังไม่นอนกินบะหมี่กึ่งแล้วลูกก็ยังไม่นอนใช่อ่ะพ่อให้ถ่ายอ่ะถือถือกล้องโอเคใช่ครับอ่ะถ่ายไปเลยลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะหนูชื่อวิลินอ่าถ่ายแค่เนี้ยโอเคเด็กเข้าเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนขวบหนึ่งนี่เขาจะเริ่มติดพ่อกับแม่มากนะครับหายไปนิดเดียวเนี่ยร้องแล้วนะฮะเลี้ยงเองใช่ไหมพับเหรอเรียกว่าพับเหรอพับวิวัฒนาการการเจริญเติบโตของเขานี่สุดยอดนะครับกล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึงแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าขึ้นลงบันไดทุกวันวันละไม่ต่ำกว่ายี่สิบรอบโอเคครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวพาลูกนอนนะครับแล้วเดี๋ยวผมน่าจะต้องมาไฟเอาว่าสรุปแล้วเราจะเดินทางไปที่ชิซุโอกะหรือว่าคาวาฟูจิโกะของน่าอร่อยนี่ไงบอกแล้ว คืนนี้ก็เก็บแรงนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดกันว่า
ใช่
พรุ่งนี้นะครับ ญี่ปุ่นทริปนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
Good night
Good night ค่ะ Morning ค่ะทุกคนอ่ะส่งกล้องให้คุณพ่อต่อ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เช้านะครับ เช้าแล้ว Happy Birthday คนนี้นะครับ Happy Birthday นะครับ
อุ้มมิลินมาด้วยกัน
Happy Birthday นะครับวันนี้ ตอนนี้เราก็เก็บของนะครับ ของมาเยอะมากนะอู
ว้า
้
วหิมะตกแล้วค่ะ
โอ้
ว้า
นะครับ Morning ทุกคนนะครับ
ว
สรุปวันนี้ยังไงเดินทางที่รัก
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนั่งแท็กซี่ไปสถานีที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ ห้าร้อยเมตร
อืม
ซึ่งชื่อสถานีว่า Ringu Tower Station
โอเค
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟเข้าไปที่ชินโอซาก้าเพื่อที่จะไปขึ้นชินคันเซ็นไปชิซูโอกะกันค่ะ
โอ้นั่นหมายความว่าเดี๋ยวเราจะไป Birthday Girl นะครับ Birthday คุณหมามีนะครับ ที่ชิซุโอกะนะครับ โอ้โห
ถามว่าโรงแรมเรามีหรือยัง
เออ โรงแรมยังไม่มีครับ <laughs> ตอนนี้เราค่อยๆ แก้ปัญหาไปทีละเปลาะนะครับ ตอนนี้คือโอเค เราก็รู้แล้วว่าเราต้องเดินทางด้วยชินคันเซ็น แต่ว่าต้องนั่งรถไฟ
รถไฟ
เป็นรถไฟ
เอ่อ express ค่ะ
เป็นรถไฟ express ก็เร็วหน่อยนะครับ
express ไปชินโอชินโอซาก้าใช้เวลาประมาณชั่วโมงค่ะ
อ่าหนึ่งชั่วโมงจากที่นี่นะครับ จากอ่าสนามบินคันไซเข้าไปที่ชินโอซาก้าหนึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ไปหา
ชินคันเซ็น
รถ ชินคันเซ็นอีกกี่ชั่วโมงครับที่รักไป
ชินคันเซ็นอีกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีคร่าวๆนะคะ
คร่าวๆอีกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีหรือสองชั่วโมง งั้นเราออกเดินทางครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเช็คเอาท์พอดีเลย
เลยเวลาเช็คเอาท์แล้วด้วย
<laughs> เหรอ โอเค ได้ครับ งั้นไม่รอช้าครับ ต้องออกแล้วนะครับผม ไปครับที่รักลุย
ไปค่ะ ลุ
โอ
ยวู้ฮู้ไปค่ะ
้ Thank you มาแล้วครับรถ มามา เรียบร้อยครับ การ
ใช่
หุบรถลูกนะครับ
ใช่คือแบบว่าเขาตกใจมากเพราะว่าจักรยานตอนแรกเห็นคุณลุงเขามองมาที่รถนะคะเฮ้จะใส่ได้ไหมจะใส่ได้ไหมพ่อแบบปั๊บพับให้ดูคือแบบ
เออ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เขายิ้มใหญ่เลย
ใช่ลูก โอเค ไปครับ เดี๋ยว
ข้าวต่อใช
ลุยกันต่อ
่
สาวสวยวันนี้แต่งตัววันเกิดคุณแม่แต่งตัวสวยนะคะ เป็นธีมแบบว่า black and white
Black White
พ่อก็ black ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
เฮ้ย
เร็วมาก
ทุกคนถึงแล้วครับ
เร็วมาก
เร็วมากครับผมใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง ห้า นาที จากโรงแรมถึงสถานีรถไฟอ่ะลุยกันต่อครับทุกคน
คุณสุคน Daddy สู้สู้ Daddy สู้สู้ Daddy สู้
โอ้หนาวมากเลยอะ
สุดยอดมากทุกคน
โอเคเดี๋ยว เอาของไปนี่ก่อนไปครับ สู้ๆครับครอบครัวคณารถ เฮ้ยอยากเล่นด้านหลังอะ
ป๊าป๊าเอาของเล่นให้นะนี่
เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยเยนค่ะ
สี่ร้อยเย
นาฬิกา
นโอเค
หมุนทีนึงอุ๊ย
เดี๋ยวมาเปิดดูกันครับโอ
แล้วจะเอา เอ๊ะนี่อะไรคะ
้ ไปลุยต่อครับทุกคนน่ารักมาก
ดูสิดูสิ โอ้โห
โอ้โหกินก่อนเลยครับแม่เช็ดให้หน่อย สรุปคือ
ซื้อตั๋วเอ่อนันไก ticket ตรงนี้ค่ะ
เพื่อที่จะไป
ไปชินโอซาก้าใช่แล้วก็ชินโอซาก้าเราก็ซื้อตั๋วแบบชินคันเซ็นใช่
ชินโอซาก้าก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อย ที่นู่น
เพื่อที่จะไปชิซูโอกะ
ก็คือทำทีละอย่าง
ทำทีละอย่างใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคไปงั้นเราไปซื้อตั๋ว ตอนนี้ก็ อยู่บนรถไฟแล้วนะครับจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่โอซาก้านัมบะแล้วก็เดี๋ยวจะไป catch เอ่อ
ชินคันเซ็น
ชินคันเซ็นเพื่อที่จะไปที่ชิซุโอกะ ใช่ไหมลูก
ที่พักคืนนี้ยังไม่มีเลย
ใช่ครับตอนนี้กินกันก่อน ไม่ใช่ เอ
มีเด็กแก้มแดงค่ะทุกคนดูสิคะดึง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 อันนี้เราก็อยู่กันที่นัมบัต
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วแม่
station นะคะ เดี๋ยวเราไป subway
เราจะหาวิธีการเดินทางไป
ชินโอ
<coughs> ที่ชิซูโอกะโดยชินโอซาก้า
เราไปชินโอซากะโดยที่เรายังไม่ได้ book อะไรเลย
<coughs> ยังไม่ได้ book อะไรเลยฮะที่พักก็ไม่มี เฮ้ย ตอนนี้ก็ ขึ้นรถสัมภาระ เยอะแยะมากมายตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินทางไปที่ชินโอซาก้านะครับเราจับ รถไฟมา เจ็ดสถานีนะจากนัมบะไปชินโอซาก้าประมาณสิบห้านาที นะครับแล้วเราก็จะไปขึ้นรถที่เร็วที่สุดในญี่ปุ่นนี่ เพื่อที่จะไปชิซูโอกะ
ชิซูโอกะ
กำลังจะถึง ชินโอซาก้านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ชินโอซาก้านะครับ ยังไงต่อครับ
ไปจินกันเซ็นกันแล้วค่ะทุกคน
อ่า ไป
มากอดให้พลังกันทุกคน
เออ ไปครับลุย
โอเคค่ะ
โอเคทุกคนเราก็ทำได้นะครับ เอาจริงๆนะ ผมควรจะมีความรู้ในการเดินทางด้วยรถไฟที่ญี่ปุ่นมากกว่านี้ คือไม่มีความรู้แล้วแบบก็จับผิดจับถูกนะครับ แต่ว่าก็ไปได้นะ อืม เดี๋ยวเราก็ดูที่พักกันต่อนะครับ ว่าสรุปแล้วคืนนี้เราจะพักกันที่ไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆขอให้เราได้เห็นภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมลูก โอเคครับ ไปครับ อัปเดตครับ สรุปเราได้ โอเค ตอนนี้พวกเราก็ มาถึง เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย <laughs> เรามาถึง สถานีอะไรที่รักลืมชื่อแล้ว มิชิมะป่ะ อ่าฮะ ซึ่งก็จะเป็นที่พักของเราที่ชิซุโอกะนะครับ สถานีนี้ชื่อว่ามิชิมะนะครับผม เดี๋ยวเรา search ต่อว่าเราจะไปกันยังไง ก็สรุปว่าเราก็
ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน
ใช้เวลาเดินทาง กี่นาทีอะตอนนี้
ห้าโมงยี่สิบเจ็ด
ห้าโมงห้าโมงครึ่งออกจากโรงแรม สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดเที่ยง หนึ่ง สองสาม
ชั่วโมง
สี่ หกชั่วโมงแบบชิวๆ <laughs> ชิวอ่ะไม่รู้
ไป let's go baby
<laughs> โอเคครับ ไปครับ
อู้กุ้งลูก กุ้ง
ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้เราได้โรงแรมแล้วนะครับทุกคน
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที
เราพักกันอยู่ที่่สถานี
อะไรนะ อะไรชิมานะลืม
จำไม่ได้ละนั่นแหละฮะนั่นแหละเราก็ได้ที่พักตรงนี้เลยนะครับ ที่พักมีของกินเพียบ ก็เลยพาวิลินมาดูปลาไหล แล้วก็พาหม่ามีมา กินข้าววันเกิดด้วย อืม
ความฮาคือ
ไอ้เค้กวันเกิดแม่
เค้กวันเกิด
เค้กวันเกิดแม่
คนอาจจะนึกว่ามัมมี่ชอบกินปลาไหลแต่ไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วเป็นคุณพ่อค่ะ ชอบกินปลาไหล
ไม่พ่อจะเอาแค่เทียนนี่แหละไปเป่าเพราะอันนี้ดูสิ
<laughs> โอ้โหราคา
Oh my goodness
นี่คือทั้งมื้อเราเลย
โอเควันนี้เราก็แบบชิลๆนะครับสบายๆเป็น birthday หม่ามี้นะครับมาไกลถึงญี่ปุ่น
มาไกลค่ะวันนี้เราใช้เวลาเดินทางกันยาวนานมาก
นะครับ หม่ามี้คือแบกลูกอุ้มลูกเนี้ยแบบหกชั่วโมงไม่ไม่ได้หยุดเลยอีพ่อกับอีแม่ก็ลากกระเป๋าแบกขึ้นแบกลงอะไรเงี้ย ก็ประสบการณ์นี้ก็เอาจริงคือโคตรเหนื่อย คนนี้คือคนที่เหนื่อยที่สุดในวันเกิด
กินอย่างเดียว <laughs> อ๋อหนูเหรอ
จะเป็นจะเป็นวันเกิดที่จำไม่ลืมที่ญี่ปุ่นนะครับ ความรู้สึกวันเกิดปีนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นความทรงจำดีนะแบบว่าเออเราแบบได้ช่วยกันอะเงี้ยแบบว่าเออเวลาเราเดินเข็นของเราก็จะหันมามองกันและกันว่าแบบเฮ้ยโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบดีค่ะสนุกมากแล้วก็แบบอยู่ดีก็มีคนช่วยเลยอะเฉยเลยอะมันมีงงมากเลยอะ
อืม อืม อืมอืม ใช่ครับมีคนญี่ปุ่นแบบมาช่วยแบบลากกระเป๋ามาเข็นกระเป๋าแบบ
เข็นกระเป๋าไปจนถึงอีกที่หนึ่งเลยอะ
อืมไปจนถึงที่เลยอะถือว่าเป็นแบบ memorable นะครับเนาะ เป็นแบบวันเกิดอีกปีหนึ่งแล้วก็เป็นทริปอีกทริปหนึ่งนะครับ ที่เราเดินทางมากันที่ญี่ปุ่น Love you นะครับหม่ามี
Love you three thousand กินข้าวกันนะคะ
ไปครับกินข้าวกันนะครับ
いただきます
โอ้ my goodness ปลาไหลเน้นๆ อืม อืม รักดีอ่ะ โอ้สมราคาว่ะอร่อยว่ะ คุ้มแล้ววันนี้ เอาจริงเหนื่อยมาทั้งวันหกหกชั่วโมงอ่ะ อาหารอร่อยอร่อยหิวใจมาก นี่สับพ่อเป็นไง มาฉลองวันเกิดนะครับ เหนื่อยมาทั้งวันปลาไหลแบบดีๆนะฮะ เครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็อยู่กับครอบครัวนะมีเนาะ แค่นี้พอแล้วครับ เราชีวิตง่ายๆนะครับผม ผ่านมาได้ไงดีกว่าวันนี้
เก่งมากๆเลย
เก่งมากๆทุกคน